เดี๋ยวพาดูน้อยหน่า น้อยหน่าลูกที่ วันนั้นลูกที่ นี่ 4 กับ 5 คู่กันทุกคน เมื่อวานเรามาดูเขายังไม่นิ่ม แต่วันนี้เขานิ่มแล้ว สุกคาต้นอีกแล้วนี่ ว่าฉีดไล่แมลงแล้วนะ เพลี้ยยังมาอยู่เลย ก็คือประมาณว่าถ้าเขาเหลืองๆ ก็เก็บแล้วไปบ่มข้างล่างได้เลยนะคะ นี่แต่ว่าเราไม่ได้เก็บ มันเขาก็จะสุกคาต้นแบบนี้ นี่ถ้าเขาเหลืองๆอย่างเงี้ยก็คือ กินได้แล้ว สุกแล้ว นี่ อันนี้อีกลูกหนึ่งว่าคู่กัน โอ้ยแต่ของลูกนี้เพลี้ยเยอะมดเพียบเลย นี่ เอาไล่ ฉีดไล่ไปแล้วนะ ยังเอาไม่อยู่เลยอะ ดูดิเพลี้ยเต็มเลย แต่ช่างมันมันอยู่ข้างนอก ข้างในกินได้นี่ เดี๋ยวไปไล่มดก่อนนะคะ